พี่บอกเลยว่าพี่แม่งจนสุดๆมาก่อนชีวิตพี่เริ่มจากศูนย์แดกมาม่าเดือนหนึ่งกูก็ต้องกิน
เขาพูดว่าอะไรนะพี่
เขาพูดว่ามึงอะไม่มีทางเจริญหรอกเพราะมึงยังทำตัวแบบนี้พี่คิดอย่างเดียวว่าพี่จะต้องรวยกว่ามัน
เฮ้ยน้องๆเทปนี้ตั้งใจนะเว้ยคนดูทางบ้านตั้งใจด้วยเพราะอะไรว่าน้องๆจะได้เรียนรู้จากพี่โยแบบว่าคลิปเดียวมึงไม่ต้องมาเรียนรู้ไม่มีที่ไหนสอนด้วยกว่าจะเป็นโยรัชดานักธุรกิจพันล้านเจ้าของเต็นท์รถนายกสมาคมนะครับพี่โย
อ้าววันนี้พี่จะพูดนะเรื่องกว่าจะมีวันนี้ของโยรัชดาซึ่งพวกมึงก็คิดว่าพี่โยแม่งก็รวยมาก่อนถูกไหม
โอ้ใครๆคิดว่าพี่รวยมาก่อนอยู่แล้ว
มึงรวยมาก่อนแน่นอนโอ้โหไม่ใช่
รูปลักษณ์พี่โยตี
ใช่
ขาวหล่อ
ใช่
ลูกคนจีน
ใช่
รวยแน่นอน
แต่พี่บอกเลยว่าพี่แม่งจนสุดๆมาก่อนในชีวิตและชีวิตพี่เริ่มจากศูนย์แล้วก็ไม่มีใครมาช่วยพี่ในธุรกิจหรือการทำอะไรต่างๆมันคือความพยายามของพี่เองทั้งนั้น
อืม อืม อืม
มึงเคยมีเงินกี่บาทต่ำสุด
ต่ำสุดเลยนะครับ5 บาทต้องอยู่ได้10 วันใน5 บาทนั้น
5บาท 10 วัน
ใช่ครับ
มึงเหมือนกูคล้ายๆอ้าวเคยมีกี่บาท
อ่า
เคยมีเงิน200 บาทวันที่10
วันที่10จะหมดแล้ว
ใช่
แล้วไปยืมเงินเพื่อนไหม
ยืมครับ
โอเคมึงยืมเงินนะอ้าวเคยจนไหม
เคยครับหนึ่งทั้งเดือน100 บาท
ทำไง
ขอไหมครับ
ขอแม่
โอเค
โอเคมึงอะ
อดข้าว2 วัน
อดข้าว2 วัน
ครับ
กินอะไร
ปล่อยซึมกินน้ำเปล่าอย่างเดียว
น้ำเปล่าอย่างเดียว
น้ำก๊อกด้วย
ยืมตังค์เพื่อนไหม
ยืมไม่เหลือ
ยืมนะไม่เหลือนะ
ยังไงต้องยืมไม่งั้นไม่ไหว
อ่ะพี่จะบอกอะไรให้พี่จนมากแต่พี่ไม่เคยคิดยืมเงินใครตอนนั้นพี่จบม.6 ที่บ้านพี่ไม่มีเงินให้พี่เรียนพี่เหมือนเด็กที่เคว้งคว้างบนโลกนี้แม่งไม่มีอะไรเลยไม่มีอนาคตไม่มีอะไรเลยความเปลี่ยนแปลงในชีวิตพี่คือสมัยก่อนพี่เป็นโอเปอเรเตอร์พี่ต้องคอยดูแลน้ำไฟจ่ายค่าน้ำค่าไฟรายได้พี่วันละ100
อืม
บาท
อืม
วันละ100 บาทนะต้องดูแลทุกๆอย่างของคอนโดเปลี่ยนสายยูเปลี่ยนหลอดไฟตอนนั้นนะอายุประมาณ 18 19 เพราะเราไม่มีเงินเรียนเราจึงทำงานในวันนั้นต้องบอกว่าใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติวัยรุ่นทั่วไปซึ่งต้องบอกว่ามันไม่มีอนาคตใช้ชีวิตแม่งสำเร็จเคคาไปเลิกงานแล้วก็ไปเล่นสนุกกับเพื่อนไม่เคยคิดถึงเรื่องอนาคตเลยมีวันหนึ่งเจ้าของคอนโดเข้ามาที่คอนโดแล้วก็ด่าพี่ว่ามึงเป็นเด็กไม่มีอนาคตโดนดูถูกทุกคำพูดมันคือคำดูถูกที่รุนแรงมากสำหรับพี่
อืมเขาพูดว่าอะไรนะพี่
เขาพูดว่าภาษานะมึงอะไม่มีทางเจริญหรอกเพราะมึงยังทำตัวแบบนี้สิ่งที่เขาด่าพี่แม่งสะเทือนใจพี่มากพี่นั่งน้ำตาซึมในห้องพี่คิดอย่างเดียวว่าพี่จะต้องรวยกว่ามันแต่ก่อนที่กูจะรวยกูต้องมีการศึกษาก่อนกูต้องเรียนหนังสือแต่เผอิญกูไม่มีเงินกูจะทำยังไงสิ่งแรกที่กูทำได้คือหันไปมองสิ่งแวดล้อมพี่ว่าที่จะทำให้พี่ไม่โตขึ้นคือถ้าพี่ยังเล่นสนุกอยู่สังคมนี้อยู่พี่ไม่โตแน่พี่หยิบไม้สนุกพี่หักทิ้งเลย
พี่รักกีฬาสนุกเกอร์มากนะ
พี่ชอบแต่พี่หักทิ้งเลยเพราะถ้าพี่ยังเล่นทุกวันพี่ไม่โตแน่พี่หักทิ้งทันทีและพี่ก็คิดว่าอะไรคือเบอร์หนึ่งที่พี่จะต้องไปทำคือ1หางานที่ต้องมีเงินและจะเอาเงินเนี่ยไปเรียนหนังสือ พี่ก็เลยไปขอเขาสมัครงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่โรงแรมพี่ได้เงินเดือน 4,100 พี่เอา 4,100 มานั่งคิดว่าค่าเทอมโรงเรียนเนี่ยมันเทอมละ 12,000 6 เดือนจ่ายทีนึงแสดงว่าเดือนนึงพี่ต้องเก็บเงินเท่าไหร่
ต้อง 2,000 นะ
2,000 พี่จะเหลือเงินใช้ล่ะ
2,000
2,000 ไหนเราหารวันมาดูดิมันจะเหลือเท่าไหร่
เหลือวันละประมาณ70 กว่าบาท
ถูกต้องอยู่ไม่ได้หรอกเพราะมึงยังไม่หักค่ารถที่มึงเดินทางอะไรเลยกิน3มื้อยังไม่พอเลยพี่เชื่อตอนนั้นพี่คิดว่าพี่ไปทำงานโรงแรมก็มีอาหารเหลือพี่ก็กินมันช่วยทำให้พี่ตัดคอสค่าใช้จ่ายของการกินได้แล้วมื้อเย็นทำไงหรือในเวลาที่เราจะต้องไปข้างนอกไม่ได้ทำงานทำไงพี่ก็ต้องตุนมาม่าตุนมาม่าทุกๆอย่างและในขณะที่เราเรียนอ่ะเคยไหมอาจารย์บอกมึงต้องไปทำรายงานทำนู่นทำนี่มึงว่า 2,000 กูจะพอเหรอ
ไม่พอ
มันไม่มีพอแน่นอนพี่จึงบางเดือนพี่เหลือเงินคำนวณแล้วพี่เหลือประมาณสัก600ถึง700 บาทพี่ตายแน่นอนแต่พี่ตั้งแต่เด็กพี่เป็นคนอย่างหนึ่งพี่ไม่ชอบยืมเงินใครพี่ไม่ยืมเลยพี่เอาเงินที่พี่มีเนี่ยทำให้พี่อยู่ได้แค่นั้นเองพี่ไปซื้อข้าวสารซีอิ๊วกระเทียมมาม่าและพี่ต้องกินอยู่กับมันให้ได้ในของเท่านี้พี่ไปทำงานมื้อค่ำพี่อาจจะมีข้าวกลับมาช่วยพี่ได้บางมื้อนั่นหมายความว่าไงพี่ต้องคำนวณเงินที่พี่มีพี่ไม่เคยคิดพึ่งใครเพราะพี่เชื่อว่าดีที่สุดคือการพึ่งตัวเองก็ทำให้เรามีเหลือ 200-300 อ่ะก็คือเราแม่งทำตัวเราเอง
อืม
เราไปหาเงินมาได้เท่านี้เองเพราะนั้นมึงต้องอยู่ให้ได้ไม่ใช่มึงยืมเพื่อนเพราะมึงยืมเพื่อนปุ๊บเดือนหน้ากูก็ติดลบอยู่ดีมันช่วยกูไม่ได้กูก็ต้องติดลบทุกเดือนพี่จึงเรียนภาคค่ำเพราะว่าพี่เรียนกลางวันไม่ได้พี่ก็เริ่มเรียนภาคค่ำไปทำงานไปเรียนไปจิ๊กซอว์ที่พี่ได้คือเมื่อเราตั้งใจเรียนแม่งกลายเป็นว่าเกรดเฉลี่ยพี่แม่ง 3.9 กว่า
อืม
สอบได้ที่1ของโรงเรียนมันคือความตั้งใจที่เราคิดว่ากว่าเราจะเอาเงินของเรามาเรียนเนี่ยแม่งมีคุณค่ามหาศาลมากนั้นทุกวินาทีที่พี่นั่งเรียนอ่ะมันเหมือนเงินของกูเองอ่ะกูต้องตั้งใจเรียนอ่ะ
อืม
พอกูเรียนปุ๊บกูได้ทุกอย่างปุ๊บปรากฏคุณครูบอกว่าเฮ้ยเรียนเก่งอ่ะมาเป็นครูผู้ช่วยไหมเราก็เอาสิเราไม่เป็นเด็กเสิร์ฟแล้วเราเป็นครูผู้ช่วยครูผู้ช่วยก็สอนเด็กซ่อมคอมเราก็ได้เรียนรู้กับการทำคอมพิวเตอร์แต่เราพอเราทำทุกๆวันเราจะเก่งคอมถ้าเป็นคนเรียนสมัยก่อนเนี่ยไอ้จอเขียวๆเนี่ยพี่โยเรียนคนแรกเลยมึงเข้า DOS ก่อนเลยกว่ามึงจะได้เข้าโปรแกรมนี่มึงคีย์ต้องสร้าง directory อะไรก็ตามซึ่งสมัยนี้มันวิวัฒนาการไปเยอะแล้ววันนั้นพี่ก็ไปเป็นครูผู้ช่วยสตาร์ทเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 4,800 ดีกว่าที่เยอะนะตั้ง800แต่มันดีอย่างหน่อยรู้ไหมคือพี่อ่ะพอสอนเสร็จแล้วพี่ก็ไม่ต้องเดินทางแต่สิ่งที่แย่ที่สุดแม่งคือไม่มีข้าวเหลือที่โรงแรมให้เรากิน
อืม อืม
ทีนี้แหละของจริงเงินมากกว่าเดิมจริงแต่เงินที่เราเมื่อก่อนเราอยู่โรงแรมเราจะมีข้าวกลับมาทดแทนได้นั่นคือของจริงละทีนี้คำนวณใหม่เหลือ 2,000 ค่ารถเท่านี้ค่านั้นเท่านี้สรุปต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิมกูต้องอดทนอีกแดกมาม่าเดือนนึงกูก็ต้องกิน
อาหารที่พี่ใช้ดำรงชีพตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็คือมาม่าตอนพี่รู้ว่ามื้อเที่ยงอ่ะพี่จะต้องกินข้าวพี่จะถือมาม่าห่อหนึ่งใส่กระเป๋าแล้วก็มาทุกเที่ยงพี่จะไปขอน้ำร้อนแล้วพี่ก็จะกิน
ต่อหน้าเพื่อนๆที่เขากินแบบข้าวอาหารตามสั่งในโรงอาหารนะ
เขากินผัดกะเพราเขากินจริงๆเขากินผัดกะเพราจริงแต่พวกนั้นก็คือมีพ่อแม่คอย support ผมโทรขอพ่อแม่พ่อแม่ไม่มีเงินให้
พี่ถือมาม่าไปซองหนึ่ง
ไม่ ซองหนึ่งทุกเที่ยง
เราไปต้ม ไปขอน้ำเขาใส่ชามกิน
ใช่ถูกต้อง
พี่ไม่อายเขาเหรอ
ไม่อายเพราะเรามีฝันและการที่เราลงโทษตัวเองแบบนี้คือเป็นเพราะว่าเราแม่งเลือกเกิดไม่ได้เว้ยแต่ว่าเราแม่งเลือกจะเป็นได้ถ้าวันนี้เรายังไม่สร้างนิสัยในการใช้เงินไม่สร้างทุกๆอย่างให้เรามีระเบียบเราก็จะต้องมายืมเงินเขายืมไปเรื่อยๆเดือนนี้มึงติดลบมึงก็ต้องยืมแล้วมนุษย์แม่งทุกคนเป็นแบบนี้หมดอะพี่ถามกันยืมเงินเพื่อนไหมยืมทุกคนอะ
อืม
กูไม่กูขอยืนด้วยลำแข้งตัวเองและจิ๊กซอว์ทุกอย่างแม่งเกิดจากความดีของเราผมก็พักอยู่ที่คอนโด
อืม
ห้องเท่าสี่เหลี่ยมเล็กๆเลยไว้นอนอย่างเดียวห้องน้ำรวมชีวิตแม่งลำบากมากแต่เป้าที่พี่โยตั้งไว้คือกูต้องเรียนจบให้ได้และในระหว่างที่เราเรียนนั้นน่ะด้วยความที่เราเรียนเก่งก็เกิดจิ๊กซอว์ใหม่ๆขึ้นอย่างเช่นมีพี่คนนึงเห็นเราอยู่ข้างล่างคอนโดแต่เขาไม่รู้ว่าพี่จบอะไรเขาถามพี่ว่าเฮ้ยทำไมพูดภาษาอังกฤษเก่งจังแสดงว่าเก่งตอนนี้ที่นี่เขารับอยู่คนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งเพราะเขาคิดว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งเนี่ยจะต้องจบปริญญาตรีพอเขาส่งให้พี่ดูคุณสมบัติพี่ตกเลยพี่คิดในใจพี่ตกเลยพี่เห็นละแต่พี่ต้องไปเพราะว่าพี่จะทำให้ได้ว่าเขาต้องรับพี่ให้ได้เพราะว่าพี่เก่งกว่าคนทุกคนพี่จะคิดเสมอเลยนะไม่รู้อ่ะกูเป็นคนเข้าข้างตัวเองอ่ะกูเก่งกว่าทุกคนก็ไปสมัครยื่นเขาก็ไม่รับอยู่แล้วแน่นอนไม่มีทางต่อให้พี่สัมภาษณ์กับฝรั่งยังไงเขาก็ไม่รับเพราะวุฒิพี่ไม่ได้แต่อย่างที่พี่โชคดีคือพี่เป็นคนมีความฝันพี่ไม่เชื่อว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคของพี่พี่จะทำไม่ได้แต่พี่เชื่อเสมอนะเว้ยการที่เราก้าวออกไปเนี่ยแม่งเราต้องมั่นใจก่อนมันจะไม่รับมันก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยสุดกูได้ก้าวไปสู่สิ่งที่กูคิดว่ามันไม่ได้กูได้รู้ว่าเขาไม่รับกูแต่ถ้าเราอยู่บ้านเราเห็นกระดาษแล้วเราตอบว่าเออมันไม่รับเราโยนทิ้งแล้วเรานอนเราจะไม่มีโอกาสแม้แต่ 1% แต่ถ้าคุณออกไปนั่งคุยกับเขาแน่นอนโอกาสแม่งอาจจะมีเพิ่มมา 1% 2% 3% แต่นั่นคือโอกาสครับที่ตัวเลขที่คุณออกไปจากบ้านมันคือโอกาสและสิ่งที่พี่คิดแม่งถูกต้อง3
อืม
เดือนเขาเรียกพี่เพราะเขาไม่เคยเจอคนอย่างพี่ในที่สุดพี่ก็ออกจากการทำงานเป็นครูผู้ช่วยไปทำงานบริษัทรับเงินเดือน 9,000 บาทพี่ก็ไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมือสองเพราะว่าพี่นั่งรถเมล์ไม่ได้มันไม่ทัน
อืม
พี่ต้องขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปทำงานแล้วมัน control เวลาได้
อืม
ในสมัยนั้นซื้อซูซูกิอากิล่ามือสองรู้สึกจะประมาณ 7,000 บาทแล้วขอเขาผ่อน 7-8,000 เนี่ยขอผ่อนเงินขอผ่อนเขาเลยเดือนละ500 500 500เพราะว่าพี่เอา500อ่ะของค่าเดินทางพี่อ่ะมาผ่อนให้หมดพี่คำนวณให้หมดคือทุกการใช้ชีวิตของพี่จะมีแบบและแผนถ้าพี่อยากได้อะไรของสิ่งนี้อย่างหนึ่งพี่จะต้องคิดว่าถ้าพี่ซื้อของที่พี่อยากได้ 2,000 เนี่ยพี่จะเหลือเงินเท่าไหร่และพี่ต้องอยู่กับมันให้ได้พี่มีงบกินแค่วันละ100อ่ะพี่ต้องอยู่ให้ได้
อืม อืม
นั่นคือสิ่งที่เราต้องคำนวณไม่ใช่ไปคำนวณกระเป๋าเพื่อนคนไทยเป็นแบบนี้พอตัวเองไม่มียืมเพื่อนมันคือนิสัยที่ไม่ดีมันคือนิสัยที่ต้องบอกว่าแม่งเป็นเกือบทุกคน
อืม อืม
เพราะนี่อยากจะฝากไว้ว่าพวกมึงต้องหัดยืนได้ด้วยตัวเองให้ได้
อืม
มึงขอตังค์แม่วันหนึ่งถ้ามึงไม่มีแม่ล่ะมึงจะขอใครมึงขอเพื่อนมึงขอได้ไม่เกิน 2-3 เดือนหรอกเดี๋ยวเพื่อนมึงก็เกลียดมึงเพราะนั้นสิ่งที่พี่สอนวันนี้คือมึงต้องยืนให้ได้ในความเป็นตัวมึงกับรายได้ที่มึงมีถ้ามึงคิดว่ามึงอยู่ไม่ได้มึงต้องขนขวายให้มากกว่านี้ต้องทำงานให้มากกว่านี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พี่สอนคือมึงต้องตั้งธงให้ได้
อืม
มึงต้องตั้งใจทำ
อืม
และมึงต้องคิดทุกๆอย่างรอบตัวมึงมันคือโอกาสแม้ว่ามึงโดนไปข้างหน้ามึงรู้ว่าข้างหน้าแม่งคือเหวมึงก็ต้องโดดเพราะมึงไม่รู้หรอกว่ามึงจะโดดถึงไม่ถึงมึงโดดลงไปเนี่ยมึงได้รู้ว่าข้างล่างมันคืออะไรเผลอๆข้างล่างที่มึงตกไปมึงอาจจะดีก็ได้แต่ถ้ามึงไม่โดดมึงไม่รู้หรอกมึงยังไม่รู้เลยแม้แต่ฝั่งนู้นมึงยังไม่รู้เลยว่ามันดีไม่ดีแล้วมึงก็ไม่รู้ด้วยว่ามึงเจ็บแล้วมึงเป็นยังไงมึงก็ไม่รู้อีกมันคือประสบการณ์ที่มึงต้องเรียนรู้มันคือ mindset ของเราถ้า mindset เราคิดแบบนี้พี่เชื่อนะเว้ยทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นพวกมึงอย่ากลัวความจนมึงยิ่งจนเท่าไหร่มึงต้องจำโมเมนต์ที่มึงจนให้ได้แล้วมึงจะไม่อยากกลับไปหามันอีกจำไว้นะจนมากเท่าไหร่มันคือประสบการณ์ที่เราต้องจดจำและเก็บเอาไว้แล้วมึงจะไม่กลับไปหาความจนนั้นอีกมึงจะดิ้นรนจนมึงตัวตายว่ามึงกูไม่เอาแล้วความจนกูกลัวนี่คือสิ่งที่พี่จะสอนวันนี้ทุกคนต้องยืนให้ได้ด้วยขาตัวเองเท่านั้นและไปให้สู่ฝันที่เราวางไว้